สวัสดีครับ ผมบอลจันทารามนะครับ วันนี้ผมก็มีนัดเช่าพระนะครับ ที่จังหวัดอยุธยานะ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ส่งรูปพระมานะครับ เป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า จะแท้หรือเปล่านะครับ แต่ดูสภาพโดยรวมนะครับ น่าจะมีโอกาสแท้นะครับ เพราะว่าภาพที่พี่เขาส่งมานะครับ เป็นภาพ เบลอๆนะครับ จากการถ่ายพระนะครับ ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวยังไงนะครับ ก็ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ไปครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ทางก็ลึกลับมากนะครับ
ครับลองลองดูก่อน
เหรียญของใครนะพี่นะ ของพี่เลยปะ
เป็น ของผมนั่นแหละของพ่อแม่เขาเก่าเก็บอยู่ในซอง
อืม
ดีเราก็ไปรื้อเราผมก็เก็บส่วนใหญ่เก็บพระทั่วไป
อืมครับ
ที่ชอบก็ชอบหลวงพ่อมุ้ย
ขอเก็บหลวงพ่อมุ้ย
เก็บหลวงพ่อมุ้ย ก็ที่บ้านสร้างพระฤาษีทรงม้าสร้างพระให้หลวงพ่อมุ้ยยังเลยสมัยก่อนนะ
อืม
ปีสองพันห้าร้อยอ่ะ
ยังนะพี่นะ
ยังไม่ผ่าน ดูไม่ดีใช่ปะ ดูไม่ดี
ล้อเล่น
จริงอะ สรุปคือแท้ใช่ปะ
แต่แต่
โหล้อเล่นอย่างนี้ใจหายเลยวะ
อ่าโอนตังค์ให้ได้ไหม
ได้ได้ได้
เนาะ
เพราะว่ามีกี่บล็อกเนี่ย เห็นว่ามีหลายบล็อกหลายอะไรเยอะเลย
มีหลักๆก็สามบล็อกครับพี่ เหรียญทำน้ำมนต์นะครับ เดินทางมาอยุธยา
อยุธยาอำเภอลาดบัวหลวง
<laughs> ประมาณสี่สิบนาที เป็นเหรียญแท้นะครับบล็อกคอขีดอันนี้นะพี่นะ
ครับ
เป็นบล็อกคอขีด แต่ว่าจะมีค่าไปนะพี่เนาะ
อืมเพราะว่ามันไม่ไม่
ก็เลยไม่ไม่ได้ราคาเท่าไหร่
อ่าเขาไม่ได้เลี่ยม แต่เดิมไหมพระเดิมไหมไม่ได้ห้อยไม่ได้อะไร
เดิมครับเดิมครับ
อืม
แต่ว่าเพียงเขาเก็บบางทีตอนแรกอาจจะไม่ได้ใส่ถุงไว้
ใช่
เนาะ เพราะว่าผมมานี่ต้องแบบต้องดูประมาณ <laughs> เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
ได้ได้ ผมรูปผมถ่ายก็จับแล้วก็ถ่ายเลยที่ส่งไปมันก็เลยย้อนแสงมันก็
อ๋อ กสิกรนะพี่
กสิกรครับ
เลขเลย
อ่า ศูนย์สามหนึ่ง
เรียบร้อยครับเดี๋ยวดูก่อน
อ่าโอเคครับครับ
เนาะ
ได้ได้ถูกต้องครับ
โอเคพี่ดูคลิปผมไหมดูเหมือนกันนะ
ก็ดู
ดูใช่ไหมอ๋อ
จริงๆผมติดต่อคุณบอลไปสอง องค์นี้ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะขายเพราะผมไม่ได้ขายพระนะไม่ไม่ชอบขายพระแล้วตอนนี้เขาอายุเยอะปล่อยไปดีกว่าเพราะว่าให้อยู่กับสายตรงดีกว่า
อ๋อ ครับ อืม
อยู่กับเราก็ เก็บไม่ค่อยดีอะ วางอิเล็กเกะกะ
<laughs> ต้องเรียบกรอบนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เรียบใส่กรอบ
ใช่ครับ เขาก็เห็นเขาบอกว่าอ่าจะมีรุ่นพิมพ์ที่แบบไม่ไม่เลี่ยมกับมีเลี่ยมหรือว่าส่วนใหญ่จะเลี่ยมหมดเลย
เลี่ยมทุกองค์
เลี่ยมทุกองค์ไม่ไม่ไม่มีแบบเลี่ยม
แต่ส่วนมากสมัยก่อนนะกรอบบางครับแล้วก็น้ำเข้าอะไรบ้างอะไรเงี้ยเป็นสนิมเขียวกรอบแตกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเขาเลยตีแบบไม่เลี่ยมไป
ใช่บางอันนี้ปกติก็เลี่ยมมาแต่กรอบมันแตกไงเขาก็เลยแบบเหลือแต่เหรียญ
อืม อืม
ถ้าถ้าได้กรอบเดิมสวยๆแล้วก็ ไม่อากาศไม่ค่อยเข้าอ่ะงั้นจะได้ราคาหน่อย ก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดสองหมื่นผมก็รับนะสวยๆนะ
อืมครับครับ
แต่อย่างนี้ก็ตามสภาพนะ
ได้ได้ได้
แต่ถ้าไปเปลือยพี่ได้หมื่นกว่าบาทหมดอะ
อืม
ไปเปลือยอะเริ่มต้นหมื่นกว่าบาทหมด
ครับ ครับผม
อย่างก็ขอบขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
<laughs> ครับครับขอบคุณครับผมวิ่งมาไกลเหมือนกันดูว่าไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ไกลนะพี่
สี่สิบกิโล
สี่สิบนาที
สี่สิบนาที อ่ะโอเค
โอเคครับพี่มีอะไรก็
ได้ครับได้ได้โอเคขอบคุณครับ
ทักมานะครับ ครับ ครับ